ถ้าเรานำหลอดเลือดทั้งหมดในร่างกายเอามาต่อกัน ไม่น่าเชื่อเลยนะจะมีความยาวเท่ากับ 100,000 กิโลเมตรเลยนะหลอดเลือดในร่างกายเราเนี่ย ดังนั้นถ้าเรานำหลอดเลือดในร่างกายมาพันรอบโลก ซึ่งจะมีเส้นรอบวงยาวประมาณ 40,000 กิโลเมตร เอาหลอดเลือดมาพันๆเนี่ยมันจะได้ถึง2รอบครึ่งนะหลอดเลือด พูดถึงเลือดแล้วหลอดเลือดแล้ว เรามาพูดถึงการเต้นของหัวใจ ของสิ่งมีชีวิตมันมีความสัมพันธ์กับขนาดของร่างกาย สิ่งมีชีวิตที่ตัวใหญ่หัวใจจะเต้นช้า ถ้าตัวเล็กหัวใจจะเต้นเร็ว หัวใจของคนเราจะเต้นประมาณ70ครั้งต่อนาที แต่มีวาฬสีน้ำเงินซึ่งเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตัวยาวประมาณ 26-33 เมตร หัวใจเต้นช้าแค่ประมาณ5ครั้งต่อนาทีโอ้5ครั้งเองนะช้ามาก หัวใจ ในขณะที่หนูผีจิ๋วซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่มีขนาดเล็กมาก ตัวยาวประมาณ6เซนติเมตรเอง หัวใจจะเต้นเร็วกว่า 1,000 ครั้งต่อนาที อ่ะ ใครๆก็คิดว่า แหล่งกำเนิดของความจำเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจ ไม่ว่าจะเป็นความจำความรู้ปรัชญาอารมณ์ ในสมัยอียิปต์โบราณเขาเชื่อว่า หัวใจเราเนี่ยจำสิ่งเหล่านี้แต่ตอนหลังมันพิสูจน์แล้วว่า ไม่เกี่ยวนะ อะไรทุกอย่างนี่มันอยู่ที่สมองสมองคิดไม่ใช่หัวใจคิด เกี่ยวกับสมองฉะนั้นที่พูดว่า รัก หัวใจรักไม่ใช่หัวใจนะสมองเนี่ยสั่งให้รักแต่เราก็นิยมที่จะพูดว่า หัวใจ เกี่ยวกับความรักต้องเกี่ยวกับหัวใจหัวใจรัก